วันนี้เอาบทความจาก Sky Sport มาฝากทุกคนกันนะคะ ถึงสถานการณ์ของลิเวอร์พูลในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลที่มีโปรแกรมการแข่งขันที่หนาแน่น แล้วก็พาดหัวข่าวของเขาน่าสนใจมากทุกคนบอกว่าลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกจบอันดับหนึ่งในรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกและยังอยู่ในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยภายในประเทศ แต่จะมีถ้วยรางวัลให้ชูหรือไม่ เขาเปิดมาแบบนี้เลย พอเห็นก็เลยลองเข้าไปอ่านดู ในเนื้อความนี้เขาบอกว่าโอกาสอยู่ในฝั่งของอาร์เนอร์เป็นอย่างมากจากข้อมูลของซูเปอร์คอมพิวเตอร์จากออปตาลิเวอร์พูลมีโอกาสถึง 90%ที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ซึ่งถ้าหากทำสำเร็จค่ะอาร์เนอร์จะกลายเป็นกุนซือที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกที่มาคุมทีมเป๊ป กวาร์ดิโอลาเจอร์เกนคล็อปทางอาร์เซนเวนเกอร์ก็ยังไม่เคยทำได้ แต่อย่างไรก็ตามฤดูกาลที่แล้ว อันนี้คือเรื่องที่ Sky Sport เอามาเปรียบเทียบกันลิเวอร์พูลเคยนำแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลอยู่ 5 แต้มในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ก็คือช่วงนี้เลย แต่สุดท้ายฟอร์มหลุดและจบอันดับที่ 3 มีคะแนนตามหลังซิตี้ 9 แต้ม ตามหลังอาร์เซนอล 7 แต้ม โดยอาการบาดเจ็บของนักเตะมีส่วนสำคัญต่อเส้นทางที่จะไปลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลในปีที่แล้ว และถ้าสถานการณ์เดียวกันมันเกิดขึ้นอีกครั้งลิเวอร์พูลก็อาจจะสะดุดและไม่ได้คว้าแชมป์ไปในปีนี้ Sky Sport มากางเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บ เขาบอกว่าถ้าเกิดย้อนดูเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเบิร์นลีย์เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ฤดูกาลที่แล้ว ก็จะเห็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเจนในสถานการณ์วันนี้ขุมกำลังของลิเวอร์พูลเพราะว่าบรรดาผู้เล่น 11 ตัวจริงวันนั้น เหลือเพียงแค่เฟอร์จิล ฟานไดค์ แอนดี้โรเบิร์ตสัน และหลุยส์ ดีอาร์เป็นตัวหลักของทีมในซีซั่นนี้ ในช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วอลิซงเบเกอร์เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์นี่คือ 3 เสาหลักของทีมต่างได้รับบาดเจ็บในช่วงเวลาสำคัญ เทรนต์ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็พลาดลงสนามถึง 7 นัดติดในลีก เป็นช่วงเดียวกันกับที่อลิซงเบเกอร์ต้องพัก ส่วนโมฮัมเหม็ด ซาลาห์พลาดการออกสตาร์ท 8 นัดติดต่อกันในลีกระหว่างเดือนมกราคม ถึงกลางเดือนมีนาคม แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์โดยรวมของทีมอย่างเห็นได้ชัดเจน แต่ปีนี้สิ่งที่ปัจจัยแตกต่างจากปีที่แล้ว Sky Sport บอกว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีจำนวนอาการบาดเจ็บมากกว่า 1 เกม น้อยที่สุดเป็นอันดับ 2 ในพรีเมียร์ลีกจากข้อมูลของ Premier Injury แต่ด้วยโปรแกรมสำคัญที่กำลังจะมาถึง ถ้ามีการบาดเจ็บครั้งใหญ่อาจจะส่งผลให้ทีมนั้นสะดุดได้ เดี๋ยวยุ้ยอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมแล้วกันนะคะ คือตัวเลขเนี้ยจาก Premier Injury มีความสำคัญอย่างไร เขามาใช้ถึงเรื่องของการวัดผลกระทบของอาการบาดเจ็บที่มีต่อทีมในระยะยาว เพราะบางครั้งเนี่ยนักเตะอาจจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็พลาดแค่เกมเดียว แต่ถ้าเกิดต้องพักมากกว่า 1 เกมขึ้นไป มันหมายถึงปัญหาที่รุนแรงมากขึ้น แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อฟอร์มของทีมมากกว่า อย่างเช่นสถานการณ์ของท็อตแนมฮอตสเปอร์สหรือว่าอาร์เซนอลเองที่ถือว่าลำบากยากเข็ญเหมือนกันสำหรับลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้เป็นทีมที่มีจำนวนนักเตะบาดเจ็บที่พลาดลงเล่นมากกว่า 1 นัด น้อยเป็นอันดับ 2 ของพรีเมียร์ลีกตัวเลขนี้กำลังจะบอกเราว่าทีมของอาร์เนอร์เองได้รับผลกระทบจากอาการบาดเจ็บน้อยกว่าทีมอื่นๆ และนั่นอาจจะกลายเป็นปัจจัยตัวแปรนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อีกหนึ่งเรื่องช่วงท้ายฤดูกาลที่หนักหนาสาหัสมี สิ่งที่คนพูดถึงกันว่าลิเวอร์พูลมีโปรแกรมที่โหดกว่าอาร์เซนอลในช่วงท้ายฤดูกาลแต่ประวัติศาสตร์กำลังจะบอกอะไรกับเรา เราย้อนดูเกมในช่วงเดียวกันของฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลทำแต้มหล่นไป 16 คะแนนจากโปรแกรมที่กำลังจะมาถึงส่วนอาร์เซนอลเสียไปเพียงแค่ 7 คะแนน ถ้าสถานการณ์เดิมมันเกิดขึ้นอีกครั้งลิเวอร์พูลอาจจะจบฤดูกาลด้วยคะแนนที่เท่ากันกับลิเวอร์พูลค่ะ ถามว่ามันมีความสำคัญอย่างไรในการที่มาวัดกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ยุ้ยไปดูตารางเพิ่มเติมสิ่งที่น่าสนใจเลยเนี่ยในช่วงท้ายฤดูกาลปีที่แล้วเนี่ยเทียบกันลิเวอร์พูลทำแต้มหล่นรวมไป 17 คะแนน จากการแข่งขันนะ อันนี้นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงพฤษภาคม มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บปัจจัยต่างๆ เริ่มต้นก่อนเลยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะลิเวอร์พูลแพ้อาร์เซนอลไป1-3ลิเวอร์พูลเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-1ในช่วงเดือนเมษายนค่ะลิเวอร์พูลพลาดไปถึง 4 เกมด้วยกันในเดือนนั้น แล้วกลายเป็นเดือนที่เป็นตัวแปรสำคัญมากๆลิเวอร์พูลเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป2-2 หลังจากนั้นแพ้คริสตัลพาเลซไป0-1 แล้วก็มาแพ้เอเวอร์ตันไป0-2 จากนั้นเสมอเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป2-2 และสุดท้ายในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับแอสตันวิลล่าไป3-3 นี่คือการเสียไปทั้งหมด 17 คะแนน และมันส่งผลกระทบต่อโอกาสในการคว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก ทางบทความนี้เขาก็เลยนำมาวิเคราะห์กันในสถานการณ์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน คือถ้าเกิดเราดูสถิติในปัจจุบันเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเองมี 56 คะแนน สถานการณ์ไม่ได้แตกต่างจากในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปีที่แล้วที่มี 55 คะแนน ด้วยเกมที่เยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เอเวอร์ตันในเดือนนี้ค่ะ นี่คือ 2 สนามที่พวกเขาทำแต้มหล่นไปในซีซั่นที่แล้ว และ Sky Sport ได้ทิ้งท้ายบทความนี้เอาไว้ว่าอนาคตลิเวอร์พูลในเส้นทางลุ้นแชมป์นั้นอาจจะได้ตัดสินกันในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าค่ะ ทุกคนล่ะคะคิดว่าอย่างไร มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อมีนากับเมษายนที่มีโปรแกรมทางยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่นับรวมฟุตบอลถ้วยด้วยนะคะลิเวอร์พูลยังอยู่ในเส้นทางในการลุ้นแชมป์ในทุกรายการค่ะ